มาเช้าๆ ของหลานๆ เป็นแตงกวาผัดไข่วันนี้ นี่เลย แตงกวาผัดไข่ อ่ะ กระเทียมลงไปก่อนเลย แตงกวาลงไปก่อนเลย เป็นเครื่องปรุง น้ำซอสเรา ใส่ลงไป อ่ะ ปิดฝาไว้ก่อน ให้แตงกวาสุกก่อน เดี๋ยวไข่ลงทีหลัง อ่ะ แตงกวาจะสุกแล้ว ทีนี้ก็เอาไข่ลงเลย ไข่ลงตรงกลางนี่เลย อันนี้ก็ปิดฝาไว้อีกหน่อยนึง
ป้า
อ่ะ ดู นี่ พลิกเลย เอาน้องมิว ไปกินข้าวได้แล้ว สุกแล้ว อ่ะ มา เสิร์ฟเลย เสิร์ฟเลยนะ ระวังโดนกล้องปู่ โอ้ โอ้ โอ้ย ร้อน อ่ะ เรียบร้อย แตงกวาผัดไข่ฉ่ำๆ ไปเสิร์ฟกันเลย